สองอย่างนี้ซึ่งกันและกันได้ คือ ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกัน ข้อนี้ได้เอาง่ายๆว่า อัญญะได้ข้อ1อัญญะได้ข้อ2อัญญะได้ข้อ 3.1 เข้าใจนะคะแล้วก็ 3.2 ก็ได้ด้วยเพราะเขาซึ่งกันและกันอันนี้ที่แบ่งกันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเหตุผล ต่อไปข้างหน้านะคะจึงแบ่งแยกออกมาให้เห็นภาพชัด นะ แสดงว่าอัญญะมัญญะซึ่งกันและกันได้เนี่ย1 2แล้วก็ข้อ3ได้หมดเลย ต่อไปค่ะที่เป็นวิบาก เป็นวิบากนี่ ก็ได้มาแค่3หัวข้อเห็นไหมคะ ถ้าเราสังเกตว่าปัจจัยใหญ่นี่เขาจะ ครอบคลุม ปัจจัยกลางก็ลงมาอีกไม่ทุกข้อ ถูกไหมไม่ทุกข้อ ถ้าเป็นวิปากะเนี่ยต้องเอาเฉพาะวิบากมาใช่ไหมนี่เอาเฉพาะวิบากที่อยู่ใน89กับ52เนี่ยออกมา เข้าใจใช่ไหมคะ คุณชอบใจทันนะคะ ทันนะ อยากจะพูดช้าๆก่อนนะ นี่ค่ะวิบากเนี่ยเขาเป็นปัจจัยให้กัน นะ จิตที่เป็นวิบาก วิบากจิต36มีอะไรบ้างล่ะ จำได้ไหมคะอเห15ละอ่ะเอาอเหมาให้หมดเลย เพราะว่ากิริอเหมันมี18ใช่ไหมฮะเอากิริยาออกไปเลย3ไอ้นั่นไม่ต้องนับ15แล้วลงมามหาวิบาก8รูปวิบาก5อรูปวิบาก4ผลจิตอีก4ใช่ไหมคะ36เลยใช่ไหมก็ปกติมันโลกิยะวิบากจิต32ถูกไหมแต่ถ้าพูดโดยวิบากโดยรวมทั้งหมดก็ต้องไปรวมผลอีก4เข้าใจใช่ไหมคะจึงได้ วิบากทั้งหมดวิปากจิตอะค่ะวิปากจิตทั้งหมด36ดวง ว่าโดยรวมเจตสิกได้38เข้าใจนะคะ เนาะอันนี้ก็ วิปากะเนี่ยเป็นปัจจัยกลาง นะเพราะว่าเขาได้บางส่วนของปัจจัยใหญ่มาองค์ธรรมมาองค์ธรรมเขาได้น้อยลงใช่ไหม เนี่ยนี่ข้อที่1พอมา ข้อ 3.1 เขาได้แค่ตรงนี้ค่ะ นะโลปัญจโวการะวิบาก15เจตสิก35ช่วยหัวใจ อันเนี้ยเป็นวิบาก เข้าใจนะคะนี่จิตที่เป็นวิบากนี่เห็นปะ ตะกี้อาจารย์บอกว่าปฏิสนธิจิต19ใช่ไหมแต่เราเอา4ออกไปก็คืออรูปวิบาก4ออก ก็เหลือ15เข้าใจนะคะ เนี่ยได้เป็นวิบากนะเลยได้ข้อนี้ด้วยเข้าใจใช่ไหมคะได้ข้อนี้ด้วย ตรงๆอย่างนี้เลยนะ นี่ได้องค์ธรรมแค่นี้ ต่อไปค่ะจิต75นี่จิต75นี่หัวข้อนี้ วิ่งมาตรงนี้ เหลือจิตเท่านี้ค่ะเหลือจิต22นะ เจตสิก35เราต้องเอาเฉพาะ <coughs> เอาเฉพาะวิบาก อย่าหลงหัวข้อนะ เนี่ยเราต้องเอาเฉพาะวิบาก เป็นปัจจัยให้กับจิตตชรูปปฏิสนธิกรรมชรูป พวกนี้เดี๋ยวจะมี ภาพให้นะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันให้รู้อย่างนี้ก่อน อันนี้คือองค์ธรรม ที่ดึงมาจากปัจจัยใหญ่ใช่ไหม กว้าง ก็เลยเหลือแค่นี้อันนี้เรียกว่าปัจจัยกลาง นะคะอาจารย์ศรีสุดาที่เราเคยคุยกันเอาไว้ว่าปัจจัยกลางเนี่ยองค์ธรรมเขาจะน้อยลง นะ
แล้ว
ส่วนสัมปยุต
ปัจจัยกลางนี่นับตั้งแต่อริยะจนถึงวิป
ใช่ค่ะปัจจัยกลางนี่อันปาสัมวิต จริงๆมันมีรายละเอียดอีกแต่อันเนี้ยอาจารย์เอามาอธิบายแค่นี้เพราะว่าเดี๋ยวไว้ถ้าเราได้เรียนปัจจัย24กันเมื่อไหร่มันจะละเอียดเข้าไปอีกในส่วนของตรงนี้นะคะ อันนั้นยิ่งต้องใช้เวลาค่อยๆอธิบายเลยล่ะนะ เนาะ ส่วนสัมปยุตได้แค่ข้อเดียว คือ จิต89เจตสิก52เป็นปัจจัยให้จิต89เจตสิก52เนี่ยสัมปยุตกันได้ มหาภูตรูป4รูปกับรูปไม่สัมไม่วิบ นามกับรูปได้แค่วิบ ถูกไหมฮะเนี่ยยิงยาวมาทางนี้นามกับรูปได้แค่วิบ แล้วก็รูปกับนามก็ได้แค่วิบเข้าใจนะฮะ แล้วก็รูปนามนามกับรูป
นี่ก็เป็น
วิบ นอกนั้นไม่มีละรูปกับรูปก็ไม่สัมไม่วิบ เข้าใจนะคะอย่างเงี้ยนะอันนี้คือตาราง ว่าโดยปัจจัยใหญ่ปัจจัยกลาง
แล้ว22นั้นมีอะไรบ้างคะ
เราหาสิใน75เนี้ย เราหาสิ จาก36
เฉพาะ 27
นี่มันจะไม่ไม่ใช่อ่ะมันจะไม่ถึงละ ถูกไหมจะไม่ถึงละเราเอาเฉพาะวิบาก
ค่ะ
จากตัวเนี้ยเอาออกเท่าไหร่
เอา ลบ4ออก
เอาสีออกไปเพราะว่านี่มันเป็นรูปนะ
ค่ะ
เพราะภูมินั้นจะต้องไม่มีจิรูปปากังเข้าใจไหม ภูมินั้นจะต้องไม่มีจิรูปปากังก็
เอารูป
อรูปวิบากสี่ ออกไปนะ จริงๆแล้วมันเอาออกตั้งแต่ตรงนี้แล้วล่ะถูกไหม แต่นี่เราเอาเฉพาะวิบากไง เ
3 2
22ค่ะ
3 6ออก4
มีเอาออกอีกค่ะมีเอาออกอีก เอาอเหออกไหมอเหเอาออกด้วยใช่ไหมคะ เว้นทวิ10กับอรูปวิบาก4ค่ะอาจารย์ เขียนไปด้วยก็ได้ค่ะอาจารย์ไม่ได้เขียนนะ มันเว้นเหมือนกันค่ะเว้นเหมือนกับตัวแม่เขาเนี่ย ทวิ10เป็นวิบากใช่ไหมคะ ทวิ10เป็นวิบากนะ ทวิ10เว้นทวิ10กับอรูปวิบาก4นี่นะคะ เฉพาะตัวจิตนะ เอาออกไป14ถูกไหมคะ ถูกละได้จำนวนละ เว้นตามนี้ค่ะ ได้แล้วนะ
ออก
เรา
ปากกลางนั่นคือ
ปฏิสนธิกรรมชรูป หมายถึงว่าตัวนี้เป็นเหตุปัจจัยให้ตัวนี้ ซึ่งเราจะต้องเห็นภาพเป็นภาพวิถีจิต เล็กๆน้อยๆนะมันถึงจะเห็นพวกนี้ได้นะตอนนี้เราเอาแบบหลักการอย่างนี้ก่อน ทีนี้มาดูปัจจัยเล็ก ปัจจัยเล็กนะ มีกี่อันเรามาดูนะ1 2 3 4 5 6 7ปัจจัยเล็กมี7นะ ก็คือ เหตุ อธิบดี นี่นะเหตุ6อธิบดี4อันนี้กรรมปัจจัยนะ เหตุปัจจัย อธิปติปัจจัย กรรมปัจจัย ทันไหมคะ เอาใหม่อีกครั้งนะอาจารย์วัฒนาดูนะ เหตุปัจจัย อธิปติปัจจัยอธิปตินะอธิบดี กรรมปัจจัย อาหารปัจจัย อินทรียปัจจัย ชานะปัจจัย มัคคะปัจจัย คือคำว่าปัจจัยปัจจัยเนี่ยเราต้องเอาใส่ในข้างหลัง ของชื่อเขานะ ถ้าว่าโดย ตัวปัจจัยใหญ่ก็คือสหชาตาปัจจัยเข้าใจเนาะ สหชาตานิสยปัจจัยอย่างเงี้ยนะเข้าใจนะ อัน15เนี่ยเดี๋ยวยังไงอาจารย์ต้องเอามาขยายอีกเข้าใจนะคะ อันนี้ให้ลงเห็นองค์ธรรมก่อนเห็นองค์ธรรมอย่างนี้ก่อน ทีนี้เรามาตรงนี้ค่ะค่อยๆเรียนรู้มันเป็นของใหม่สำหรับเรามันเป็นของใหม่ จะไม่คบเพื่อนใหม่เลยเหรอคะ <laughs> จะเอาเพื่อนเก่าๆใช่ไหม เพื่อนเก่ายังไม่รู้จักกันเท่าไหร่เลย <laughs> ให้มารู้จักเพื่อนใหม่อีกแล้วนะไม่เป็นไรนะรู้จักเพื่อนใหม่ไปเรื่อยๆ <laughs> การเรียนรู้ของเราไม่จำกัดนะ มาดูเหตุ6กันนะเหตุ6ที่เราคุ้นชื่อกันเลยนะอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุขอโทษนะโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุอโลภะเหตุอโทสะเหตุอโมหะเหตุนะโลโทโมอโลอโทอโมนั่นเองนะ โลภะเหตุหนึ่งเหตุก็คือโลภะเจตสิกถูกไหมไปประกอบในจิต8ดวง เข้าใจนะ โทสะเจตสิก1ไปประกอบกับโทสะมูลจิต2โมหะเจตสิก1ไปประกอบกับอกุศลจิต12อโลภะเจตสิก1ไปประกอบกับ โสภณจิต59หรือ91ใช่ไหมคะได้หมดเลย59หรือ91 59นี่วิ่งตั้งแต่มหากุศลลงไปให้หมดถึงโลกุตระเลย เข้าใจนะฮะ แล้วเรียกว่าโสภณจิตนะคุณชอบใจนะ แสดงว่าอโลภะ ตัวเนี้ยเจตสิกชนิดเนี้ย ตั้งแต่มหากุศลเนี่ย จิตทุกดวงเลยลงไปถึงโลกุตระเข้าใจใช่ไหมคะ พยักพเยิดแล้วก็ใช่แล้วล่ะ
15แล้วก็
<laughs> นะ ไหนคะ
ไปเลย
ตั้งแต่มหากุศลวิ่งลงมาหมดเลยนั่นแหละเรียกว่าโสภณจิต ถ้า59ก็นับโลกุตระ8เองถูกไหมถ้า91ก็คือโลกุตระนับหมดเลย